โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการโหลดวิดีโอจาก YouTube ครับ วิธีนี้ต้องใช้โปรแกรมนะครับ แต่โปรแกรมอะไรค่อยว่ากันครับ ขั้นตอนแรกครับ เปิดที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วเข้าที่ YouTube ครับ แล้วก็หาวิดีโอที่คุณต้องการครับ ผมอยากจะดูคนอวดผีวันที่ 30 กันยา 58เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ เลย นี่ครับ คลิกเข้าไป โอเค ต่อจากนั้นเราก็ต้องมีโปรแกรมครับ โปรแกรมนี้มีชื่อว่าโปรแกรมอยู่ไหนวะ โปรแกรม นี่ครับ ชื่อไม่ใช่ผิดอัน อันนี้ชื่อโปรแกรมว่า Free Make Video Downloader ครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป เดี๋ยวผมจะหาลิงก์มาให้ใต้คลิปนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ก็จะโหลดอย่างนี้ครับ รอสักครู่หนึ่งจะได้หน้าตาอย่างนี้นะครับ พอได้หน้าตาอย่างนี้แล้ว เรากลับไปที่เว็บเบราว์เซอร์ครับ แล้วเราก๊อปลิงก์ครับ จืด คลิกขวา คัดลอกครับ แล้วก็ย่อ แล้วกดตัวนี้ครับ paste URL นี่มันก็จะขึ้น พี2 500 2015วิญญาณคู่รักภูเขาตาย นี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็รอครับ นี่ครับ มันจะขึ้นโหลด ก็ใช้เวลาโหลดทั้งสิ้นประมาณ แล้วแต่เน็ตบ้านคุณนะครับ บ้านผมประมาณนะตีม18 นาที 9 นาที อะไรก็ว่าไป โอเค แล้วโปรแกรมนี้นะครับ เราสามารถเลือกให้มัน save to วิดีโอนี้ไปเก็บที่ไหน ก็ดูตรงนี้ครับ save to C user มังกรวิดีโอ ก็จะเปลี่ยนกันได้ครับ ก็กดเข้าไป browse แล้วก็เลือกครับ จะเก็บที่ไหนก็ได้ เนี่ยเก็บที่ไหนก็ได้ครับ ผมเก็บที่เนี่ย โอเคครับ ก็มีแค่นี้ครับ คลิป แล้วพอโหลดเสร็จนะครับ ก็จะไปอยู่ในเนี้ย คุณก็เปิดดูได้เลย ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวลิงก์จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ถ้าถูกใจก็ กด Subscribe อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ The ECO TV ขอปิดรายการเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ